สวัสดีครับ ผมชื่อลุงโจ้ วันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับส้มตำมาเล่าสู่กันฟังครับ ส้มตำมีมาตั้งแต่ตอนไหนเอ่ย ส้มตำเป็นอาหารปรุงมาจากการทำตำส้ม คือการทำให้เปรี้ยวและเผ็ดในลาวและอีสาน จะเรียกว่าตำหมากหุงปรุง โดยนำมะละกอดิบที่สับแล้วฝานหรือขูดเป็นเส้นมาตำในครกเป็นหลัก พร้อมด้วยวัตถุดิบอื่นๆ คือมะเขือเทศลูกเล็ก มะเขือสีดา มะเขือเปราะ พริกสดหรือพริกแห้ง ถั่วฝักยาว กระเทียม และปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาและมะนาว รวมถึงน้ำปลาร้า ถ้าใส่น้ำปลาร้ากำไรลงไปจะอร่อยที่สุดครับ น้ำปลาร้ากำไรนิยมเป็นอย่างมากในหมู่คนอีสาน ส่วนผสมและเครื่องปรุงต่างๆ เหล่านี้ทำให้ส้มตำมีรสเผ็ดเค็มและเปรี้ยว ไทยภาคอีสานนิยมส้มตำรสเผ็ดเค็ม ส่วนไทยภาคกลางนิยมรสเปรี้ยวหวาน นิยมรับประทานกับข้าวเหนียวและไก่ย่าง บางครั้งรับประทานกับขนมจีนเส้นเล็กลวกเส้นหมี่และแคบหมู โดยมีผักสดเป็นเครื่องเคียง เช่น กะหล่ำปลี ถั่วฝักยาว ผักบุ้ง ตลอดจนผักโดง ผักส้ม ผักกาดขาว ผักชีฝรั่ง หอมเปรย์ ถั่วงอก ทูนใบชะพลู ผักอีเลิศ เป็นต้น นอกจากนี้ร้านส้มตำส่วนใหญ่มักขายอาหารอีสานอื่นด้วย เช่น ซุปหน่อไม้ อ่อมลาบ ก้อย แจ่วปลาแดกบอง น้ำตกซกเล็ก ตับหวาน ไก่ย่าง คอหมูย่าง พวงนม กุ้งเต้น ก้อยกุ้ง ข้าวเหนียว เป็นต้น เมนูใดๆ ในเบื้องต้นใส่น้ำปลาร้าตรากำไรลงไปสักหน่อยแล้วทุกอย่างจะอร่อยมาก ของคุณพ่อแม่พี่น้องอาวอาลุงป้าที่รับชมรับฟังมาถึงท้ายนี้ เราจะมีเรื่องราวดีๆ มีสาระมานำเสนอเป็นประจำ กดติดตามเราไว้นะครับ ผมลุงโจ้ขอลาไปก่อน พบกันคลิปดีๆ ของเราในตอนต่อไป ขอบคุณครับ